ทักหามีกันได้เลยนะ วันนี้เราอยู่ในเกมยิงปลาฟิสิกส์เพื่อนๆวันนี้มา500นะครับเราก็จะมาในห้องเล็กกันนะครับช่วงนี้นะเหรียญนะครับ เกมนะครับปรับเป็น1 ต่อ 1นะเพื่อนๆเวลาเพื่อนๆทุนน้อยนะให้ตั้งเหรียญแบบนี้นะครับ นี่วันนี้ ให้ตั้งเหรียญ0 จุดนะครับอย่าเพิ่งรีบยิงนะเพื่อนๆมาตั้งเหรียญกันก่อนนะเห็นไหม เฮียหมีจะตั้งเฮียหมีฝากมา500จะตั้งเหรียญสัก 0.4 นะครับโอเค ทำไมถึงตั้งแบบนี้นะเดี๋ยวค่อยดูนะครับมันจะอยู่ได้นานนะครับแล้วก็จะหมดช้าลงและมีโอกาสกำไรมากกว่าการตั้งเหรียญสูงๆนะเพื่อนๆสูงๆเนี่ยได้กำไรเยอะจริงครับแต่ เผลอแป๊บเดียวเหรียญเกลี้ยงเลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูกัน วันนี้เฮียหมีตั้งใจมีกำไรสัก200ก็พอนะครับทุน500 บาทนะครับ ยิงไปเรื่อยๆเห็นไหมแป๊บเดียวไหมขนาดตั้ง 0.4 นะ ทุน500เหลือ400นะครับ450นะเพื่อนๆบทมันจะไม่แตกนะมันจะไม่แตกเลยนี่เพื่อนได้แมงกะพรุนด้วย ดูนี่เราไม่มาเลยเพื่อนดิ วันนี้ตอนเช้านะเห็นเกมมีการอัปเดตนะเดี๋ยวมาดูกันด้วยนะว่า เป็นประจำนะครับในตอนเช้าๆนั่งกินกาแฟนะครับ แล้วก็ตั้งเหรียญน้อยๆยิงไปเรื่อยๆนะเพลินๆเนี่ยนี่ให้ดูนะเพื่อนๆมาลองดูนะครับนานหน่อยนะแต่มีประโยชน์แน่นอนนะ ดูไปเรื่อยๆนะอาจจะน่าเบื่อหรืออะไรเงี้ยแต่ว่า เพื่อนๆดูคลิปนี้จบนะได้ประโยชน์แน่เห็นไหม Come back is the real man แหละกลับมาทุน500แล้วเห็นไหมเพื่อนๆใช้เวลาไป12 นาทีนะกว่าจะกลับทุนนะ แต่ตอนนี้เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูครับหลังจากนี้นะเพื่อนๆเราจะเห็นกำไรแล้วครับ เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูหลังจากนี้นะกำไรมันกำลังจะมาแล้ว เรื่อยๆเรื่อยๆ นี่30เห็นไหมมังกร30นี่ก็เยอะแล้วยิงกระสุน 0.5 นะครับ ไปเรื่อยๆครับ น้ำจะเปลี่ยนนะ หรืออะไรครับทำไมปลามันหายไปไหนหมดเดี๋ยวรอนะครับ เวลาเรายิงนะถ้ามันมีความผิดปกติเช่นปลาน้อยนะครับ เงียบๆจ้อยๆอย่างเงี้ยเราต้องหยุดก่อนนะดูสถานการณ์นะครับ แต่ตรงนี้นะมันมาแล้วครับมันมาแล้วมาแล้วมันจะมาเลยนะแล้วก็ถ้ามีกำไรแล้วแล้วก็พอเลยนะครับ เอาไปปรับใช้ดูนะ แล้วก็เพื่อนๆก็จะอยู่กับมันได้อย่างยั่งยืนนะมีกำไรแน่นอน เฮียหมีกล้าการันตีนะเพราะว่า เฮี <laughs> ยหมีทำทุกวันอันนี้เป็นเคล็ดลับที่เฮียหมีไม่บอกใครนะ หมายความว่า ไม่บอกเนี่ยไม่ใช่ห่วงนะครับ ที่ไม่บอกเนี่ยเพราะมันนานเพื่อนๆจะเห็นเฮียหมีเล่นคลิปที เป็นครึ่งชั่วโมงทุกคลิปครับถ้าเกิดให้เฮียหมีมาเล่นแบบนี้ให้เพื่อนๆดูนะมันก็จะน่าเบื่อนะครับแต่ว่าโอเคมีหลายคอมเมนต์นะครับเพื่อนๆเนี่ยแบบ เห็นเฮียหมีเล่นแบบสั้นๆนะแล้วก็อาจจะรู้สึกก็แบบ มันเสี่ยงไปนะซึ่งจริงๆมันเสี่ยงจริงนะ แต่ว่าเฮียหมีอยากให้เห็นว่ามันทำกำไรสูงๆได้นะครับแต่ว่ามันเสี่ยงนะแต่วันนี้เรามาดูว่า ถ้าเพื่อนๆทุนน้อยมีเวลาเล่นนานๆเล่นได้เล่นยังไงดีนี่ทำให้ดูนะ ตั้งกระสุน แค่ 1% ของเงินนะ แล้วก็ยิงไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องแช่นะยิงแบบ ยิงสลับนะครับนี่ ดูดิยิงจะไม่มีใครยิงกับเราละไปกันหมดเดี๋ยวก็มานะครับ100สักทีหนึ่งกำไรหน่อย25ก็สวยนะครับเราไปเรื่อยนะไม่ต้องท้อนะเราไปเรื่อยๆของเราเนี่ย ตราบใดที่มันยัง cover เงินเราอยู่ครับไม่ขาดทุนแน่นอนแล้วนอกจากเราไปเผลอตั้งเหรียญเพิ่มนะ พอเราไปตั้งเหรียญเพิ่มไปแน่นอนนะเพื่อนๆ นี่ ดากอนคิงเนี่ยถุงด้วยเมื่อกี้อยู่ซ้ายล่างไหม ขวาล่างนะไป โอ้ยมาแล้วเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม100แล้วต้องดีใจนะเพื่อนๆนะมันยากๆนะเพื่อนๆนะถุงเนี่ยได้100ทุนสุด5นะ มาครับเห็นไหมกำไรมาแล้วเพื่อนๆเห็นไหมเห็นกำไรยัง กำไรกลับมาอยู่ที่นาทีที่15นะเล่นมา15นาทีแล้วเนี่ย เราก็ไปเรื่อยๆนะ เราตั้งเป้าไว้ที่200 บาทนะครับแล้วก็ ถ้ามันได้มากกว่านั้นก็ลุยนะมันปลามันน้อยจังวะเนี่ย เวลาถ้าเกิดปลาน้อยนะครับแต่ว่ามันยังแตกดีอยู่ก็ยิงไปนะแต่ถ้าเกิดเรา ปลามันน้อยแล้วเรายิงแล้วมันไม่ค่อยมานะก็แสดงว่าเราควรจะออกจากห้องก่อนแล้วกลับเข้ามาใหม่นะครับอันนี้คือวิธีการเล่นแบบระยะยาวนะเล่นยืนยาวนะ มันมีหลายวิธีนะครับวิธีเล่นสมมติเล่นสั้นนะครับควรออกห้องบ่อยๆนะเวลาห้องนี้มันยิงแล้วมันไม่มาต้องเปลี่ยนเลยนะครับคิดตัดสินใจเร็วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคลิปที่หมีทำไมเปลี่ยนห้องบ่อย10 กว่าห้องอย่างเงี้ย แบบนี้นะครับอันนี้คือวิธีการนะครับเพราะว่านะครับ ส่วนน้ำปลาฉลามเนี่ยเฮียหมีบอกเลยว่าเฮียหมีชอบยิงนะเพราะว่า ถ้าเรายิงได้ทุกตัวอย่างนี้นะ สบายเลย มา ถ้าได้ครบ3ตัวนี่เราก็จะอยู่ในทุนกำไรนะ <coughs> เรื่อยๆนะ490นะเล่นมาทั้งหมด19นาทีนะเพื่อนๆดูกันยาวๆไปเลยครับไปดูกันยาวๆครับมันต้องมีน้ำของเราละ น้ำแบบที่แบบตูมตูมตูม200 200 100 100 100อย่างเงี้ยหลายหลายตูมนะ ปลามันไปไหนหมดเนี่ย โอเคมาแล้วมาแล้ว ถ้าเพื่อนๆดูคลิปแล้วก็ยาวไปเบื่อก็ค่อยๆกดข้ามไปเรื่อยๆนะดู ไปเรื่อยนะนี่มาแล้วนี่รอบนี้ของเราชัวร์เลยเจมี่ว่า แตกเบาๆก็แตกเนี่ย ไปครับตามนี้มันน่าจะเป็นของเราละ มา45เห็นไหม มันเริ่มมาแล้วมันเริ่มมาแล้ว แต่จริงๆถ้าเกิดเฮียหมีเล่นแบบเล่นสั้นนะพอมันเริ่มแตกแบบนี้เฮียหมีจะเพิ่มเหรียญนะครับ แต่นี่เฮียหมีเรา มายิงให้ดูนะตั้งเหรียญเท่าเดิมเนี้ยไปเรื่อยๆนะเมื่อกี้ขวาล่างไปแล้วนะซ้ายล่างไปเลย100 250โอ้ย ไปครับไปเก็บตัวอื่นก็ได้ไม่เป็นไร พยายามมองแมงกะพรุน ปลาทองพวกนี้ไว้นะครับนี่พวกปลาทอง20เห็นไหมเดี๋ยวนะ ไปเรื่อยๆนะครับถุงนะครับเมื่อกี้ถุงเราได้20ใช่ป่ะรอบนี้เราจะเอา100เมื่อกี้ซ้ายล่างมัน250กลางแล้วกันนะไป250ได้ อะไรเกี่ยวกับเนี่ย ลากยาวกันไปเลย30นะครับมังกร แมงกะพรุนอีกตัวหนึ่ง ไปนะไปเรื่อยๆ15 บาท โอ้40บูระเบิดที แมงกะพรุนอีกตัวหนึ่งไงยิงอยู่คนเดียวเลยเนี่ยห้องนี้อะไรเนี่ย ไม่มีใครมาหาเราเลยนะเราไปของเราอยู่คนเดียวนะครับ มาแล้วมาแล้ว กลับมาโซนกำไรแล้วนะครับเจ็ด20ไปเรื่อยๆนะครับ นี่ ก็ ประมาณ20มังกรตัวนี้น่าจะเป็นของเรานะแมงกะพรุนก่อนมังกรอดเลย แมงกะพรุนก็ได้นะครับอะไรก็ได้ที่แตกนะครับเรารับหมดนะตอนนี้52เอาแล้วมาแล้วครับโซนนี้ ขอแบบสวยๆสัก3ตัวนะ มาถุงนะครับเมื่อกี้ ที่กลางอีกทีนึงนั่นเฮียหมีว่ามันจะมา โอ้โห5 บาท ฮัลโหล มา35โอเค ปูมานะครับปูเลเซอร์นะครับมันหันหัวหนีเมื่อกี้ ไปเลยครับปูเลเซอร์นี่ต้องรีบยิงไปเลยนะปลาเยอะก็ยิงเลยนะ